สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับกลับมาพบกับเกม Bus Simulator Ultimate อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้ซื้อเมืองนะครับ บขส จนครบสองที่แล้วนะครับ สามารถวิ่งได้นะครับ เป็นการวิ่งต่างประเทศครั้งแรกนะครับ ที่สปป.ลาวนะครับ วันนี้เราจะไปต้นทางนะครับที่ปากเซนะครับ ไปที่สะหวันนะเขต ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ออกเวลา สองทุ่มนะครับ วันนี้ ก็ใช้เวลาฟาร์มนานอยู่นะครับ เก็บเหรียญ เอ่อ ซื้อเมืองเนี่ย จุดละ หนึ่งร้อย เหรียญทองนะครับ วันนี้ใช้รถ Mercedes-Benz นะครับ Revogo สิบห้า เอส เอช ดี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็ประมูลได้มาในราคาถูกนะครับ แหมเลือกเวลาสองทุ่มมันจะมืดไปนิดนะครับ มองไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ มืดมากเลย เหมือนไฟหน้ามันไม่ค่อยสว่างขนาดบขสก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้อัปเกรดนะครับ
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
รายละเอียดนะครับ
Let's get started. Drive safe.
นครปากเซนะครับ คร่าวๆจาก Google นะครับ เป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสักครับ อยู่ที่ริมแม่น้ำโขง เป็นเมืองใหม่เพิ่งตั้งได้ไม่นานนะครับ เมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเซ ขอโทษนะครับ ปากแม่น้ำเซโดน ที่บรรจบกับแม่น้ำโขงนะครับที่นี่นะครับ ปากเซเป็นเมืองที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจกับแขวงจำปาสัก
Let's get started. Drive safe.
และนับว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของลาวตอนใต้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็วิ่งในความมืดนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเลือกเวลา ที่เป็นกลางวันนะครับ จะได้เห็นวิว ด้านนอกด้วยนะครับ แต่มันมืดไปนิด รู้สึกว่าภาพจะกระตุกเป็นระยะระยะนะครับ ไม่รู้ว่า คุณผู้ชมนะครับที่ได้เล่น เกมนี้เป็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ไปเห็นในคอมเมนต์นะครับ ใน Play Store ก็เขาก็บ่นกันเรื่อง ภาพกระตุกนะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้สเปค โทรศัพท์ ประมาณไหนถึงจะเล่นได้ลื่นๆนะครับ เพราะว่าเล่น Roblox ปรับกราฟิกต่ำสุดมันก็ไม่ ขนาดเกมนี้เลยนะครับแหม ก็ข้อแตกต่างนะครับของของเกม Bus Simulator Ultimate กับเกมอื่นครับ ก็คือว่า ผมว่ามันจุดเด่นคือ ผู้ เล่นนะครับสามารถเลือกประเทศของตัวเองได้
Exit right.
อย่างเราอยู่ประเทศไทยก็มันจะขึ้นเป็นประเทศไทยเริ่มต้นนะครับ อย่างสมมติคนอยู่ประเทศสปป.ลาวก็ น่าจะเป็น เริ่มต้นที่ประเทศของเขาเองเช่นเดียวกัน แล้วก็เลือกเมืองตาม ภูมิภาคครับ แต่ละประเทศของตนเองก็จะสนุก ก็ระยะทางนะครับ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ปลายทางนี่เป็น เอ่อ เมืองสะหวันนะเขตนะครับ นครไกรสร พรหมวิหารหรือสุวรรณเขต เป็นนครเอกนะครับของแขวงสุวรรณเขตประเทศลาว เดิมชื่อเมืองคันธบุรีนะครับ ต่อมาเปลี่ยนเป็นเมืองไกรสรพรหมวิหาร เพื่อเป็นเกียรติแก่อดีตประธาน ประเทศไกรสรพรหมวิหาร ซึ่งเป็นชาวสุวรรณเขต เมื่อ สิบสาม ธันวาคม สองห้าสี่แปด นะครับ คร่าวๆ โดยประมาณนี้นะครับ ไปหาข้อมูลมาจาก Google นะครับ บรรยากาศ แหม มันมืดจริงๆครับ ภายนอกมองไม่เห็นก็เปิดไฟให้ คุณผู้ชมได้ดู เอ่อ บรรยากาศในรถ บริเวณของผู้โดย เอ่อ คนขับนะครับ เกมนี้นะครับก็ ความสนุกนะผมว่ามันอยู่ที่อย่างแรกคือ การตกแต่งสกินรถนะครับ เราสามารถที่จะ ออกแบบนะครับ ซื้อเก็บตังค์ซื้อรถแล้วก็มาออกแบบสกิน เป็นลายของเราส่วนตัวที่เราชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ การฟาร์มนะครับ เก็บ เหรียญทองเนี่ย สำหรับสายฟรีนะครับ ฟาร์ม เก็บเหรียญทองแล้วก็ไปซื้อเมือง กว่าจะได้มาทีละเมืองครับ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็มีประเทศเนี่ยให้เล่นอีกเยอะนับเป็นสิบสิบประเทศนะครับ ไม่นับว่ากี่ประเทศ หลากหลายนะครับ แต่ว่า บรรยากาศ ถนนหนทางหรือบ้านเมืองเนี่ยผมว่า มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ แทบจะเหมือนกันเลย จะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือระหว่าง เมืองต่อเมืองเนี่ยอาจจะมี การเลี้ยว หรือการระยะทางอะไรเงี้ยมันจะก็จะต่างกันนะครับ แต่ว่าวิวหรือบรรยากาศส่วนมากอะผมว่า มันก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกราฟิกในเกมเนี้ย ถ้าสามารถปรับให้สุดได้นะครับ คือสวยมาก สมจริงนะครับ ฝนตกฟ้าร้องในเหมือนสุดๆ ถ้าเล่นในคอมก็จะดีนะครับผมว่า นี่นะครับเป็น ผ่านศูนย์อาหารนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่าง ระหว่าง เมืองนะครับ ก็คือเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน อย่างอันนี้ก็ ศูนย์อาหารแล้วก็วิ่งมาหน่อยก็มีปั๊มน้ำมันนะครับ ใกล้ๆกันเลย แต่ถ้าเป็นอย่างจุดลำพูนไปลำปางก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มีอะไรเลย
Exit right.
อันนี้เดี๋ยวต้องเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ เนี่ยมันก็จะต่างกันทั้งที่จุดเลี้ยวนะครับ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน ในมือถือนี่ผมก็ลอง ต่อ ต่อคีย์บอร์ดต่อเมาส์นะครับ ก็ ใช้เมาส์ได้นะครับ แต่คีย์บอร์ดเนี่ย ไม่สามารถที่จะควบคุมซ้ายขวาได้ ได้แค่เปลี่ยน มุมกล้องเท่านั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าเล่นด้วยมือเนี่ยดีที่สุดนะครับ มืดจริงๆนะครับเนี่ยแม่ ช่วงสองทุ่ม ที่เมืองปากเซ เข้าเขต ตัวเมืองสะหวันนะเขตแล้วนะครับ จะถึงบขสแล้ว ปึ๊บ โอ้โห วิ่งมาตั้งไกลมาชน
You have reached your destination.
อุบัติเหตุนะครับ ชนกับรถเก๋งแล้ว อยู่ที่หน้าทางเข้า บขสนี่เองครับ เบรกไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มวุ่นวายเล็กน้อยครับ บีบแตรไล่กันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสงไฟมันน้อยไปหน่อยครับ มันมืดมองไม่เห็นรถ โอเค ถึงแล้ว เที่ยวแรกนะครับในต่างแดน ปากเซไปสะหวันนะเขตนะครับ ถึงที่หมายโดย สวัสดิภาพแต่ชนเมื่อกี้ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับชมในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ